ผงชูรสนะจ๊ะผงชูรส ปลา ปลา ปลาร้าต้มเองกับปลาร้าซื้อจ้ะ ตอนนี้ หน่อไม้ต้ม มะเขือเทศ อันนี้น้ำมะขามเปียก มะนาว เพิ่มความหอมจ้ะ ตาม ตอนนี้เราจะใส่ปลาหมึกนะจ๊ะปลาหมึก แบ่งกินนะคะแบ่งกิน บ้านมีหลายคนจ้า ปลาหมึกตอนโคลกโลเลยเว้ย โอ้แซ่บเป็นแซ่บหลายโอ้กินปลาหมึกเรา กินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนอ้วนไม่ได้มาหานานเลยนะคะไม่ได้มาชวนกินแบบนี้นะคะวันนี้ตำหมึกยั่วๆจ้า ตำหมึกใส่หน่อไม้ช่วงนี้ผู้ชายเอาหน่อไม้มาให้ ช่วงนี้หน้าหน่อไม้เนาะ หน่อไม้สด มานะจ้า มากินด้วยกันจ้าเพื่อนๆน้ำลายไหล คนอ้วนเป็นคนที่แปลกว่า อะไรที่ชอบแล้วเห็นแล้ว โอ๊ยมันยั่วน้ำลายไหล ขนมจีนคุณอ้วน ม้วนไว้พอดีคำ แซ่บ มาเด้อจ้ามาเด้อ มะระ กระเจี๊ยบ ผักกาดขาว ไก่กวางตุ้ง ไต้หวัน แซ่บ มาเด้อจ้า มากินด้วยกันเด้อ เดี๋ยวคนอ้วนกินเผื่อก็ได้นะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิดก็เข้ามาเป็นระยะระยะ ระยะหนึ่งก็เยอะมาก แรกๆ คนอ้วนหลอนเลย แซ่บหลาย ผักกรอบๆ สดๆ จริงๆ คนอ้วนกินหมึกเยอะไม่ได้นะ คอเลสเตอรอลในเลือดสูง มายั่วมาแซ่บ กระตุกต่อมน้ำลายเพื่อนๆ ค่ะ มาเด้อจ้า มาเด้อ ปลาหมึก ปลาหมึก คำโตๆ ตาสวดๆ จะได้ยั่ว จะได้แซ่บ โอเคเนาะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น แซ่บตาสวด จริงๆ แล้วเนี่ย สีขนมจีนเนี่ย สีสดนะคะ จริงๆ อะ สีสด แต่ถ่ายวิดีโอออกมา สีมันไม่สด มาเด้อ คำสุดท้าย หมึกยั่วๆ ปึ๊บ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  อ้าว แซ่บ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคนอ้วนนะคะหนึ่งกำลังใจ